สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ ขึ้นโมเดล โต๊ะทำงานนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะใช้ เครื่องมือ Rectangle นะครับ ในการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา1อันนะครับ ใช้เครื่องมือ Push Pull นะครับ ในการดึงพื้นผิวขึ้นมานะครับ ผมจะทำให้ ส่วนตัวนี้ของ เรานะครับ เป็นส่วนของ ขาโต๊ะนะครับ ผมไม่ต้องการให้ ผมอาจจะมีการ แก้ไขเพื่อไม่ให้เป็นแค่ สี่เหลี่ยมนะครับ นิดหน่อยนะครับ ใช้พุทพลูนะครับ นี่ครับ ในเมื่อเราได้ส่วนของขาโต๊ะของเรานะครับ ผมจะทำการ make group ไปก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ move นะครับ copy นะครับ ขาโต๊ะของผมนะครับ ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็น โต๊ะทำงานแบบ3ขานะครับ ผมก็จะก๊อป ขึ้นมาอีกตัวนึงนะครับ มานี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะ ใช้ เครื่องมือ Rectangle นะครับ เพื่อทำแผ่นวางของ โต๊ะของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะ ไม่ตรงมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปรับและแก้ไขกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ใช้เครื่องมือ Arc นะครับ เพื่อที่จะ แต่ง โต๊ะของเรานะครับ เราจะลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ delete ไปเลยนะครับ delete ทิ้งไปนะครับ เมื่อเราได้ส่วนของที่เราต้องการนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับ การดึงพื้นผิวขึ้นมานะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะทำการ move ขึ้นไปวางนะครับ บนขาโต๊ะที่เราเตรียมไว้นะครับ ขยับกันหน่อยนะครับ อาจจะเล็กไปนะครับ ใช้สเกลนะครับ ดึงได้นะครับ เพราะว่าตอนทำนี้ผมไม่ได้กำหนดขนาดที่ชัดเจนนะครับ ก็เลย ต้องมาปรับกันนิดนึงนะครับ ขยับส่วนของขาหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ ข้างนี้อีกนิดนึงนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นเป็นโครงสร้างโต๊ะแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะ ทำการปรับแต่ง โต๊ะของผมนะครับ ผมใช้ลายนะครับ ลากจากขาโต๊ะฝั่งหนึ่งไปถึงขาโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะได้ในส่วนของ ที่บังนะครับ ใช้เครื่องมือพุชพูนะครับ ดึงเข้ามาหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เครื่องมือลายนะครับ ทำเพื่อให้มาจบกันนะครับ จะได้เป็นสองฝั่งนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เครื่องมือพุทพูนะครับ ดึง ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ของส่วนของ โต๊ะออกมานะครับ และเราจะมาเพิ่มพื้นที่การใช้สอยกันนะครับ ใช้เครื่องมือลายนะครับ แบ่งสัดส่วนนะครับ เครื่องมือพูดพลูนะครับ ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ผมจะทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้จากส่วนที่เมื่อกี้เรา ใช้งานนะครับ เราสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้กับโมเดลของเรานะครับ ครับ ก็จะเห็นเป็นรูปทรงเหมือนโต๊ะทำงานแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้ offset นะครับ สร้างช่องข้างในนะครับ นี่นะครับ ใช้พุทพูเจาะ นะครับ จริงๆเราอาจจะไม่ต้อง เราก็เจาะแค่พอประมาณนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทะลุนะฮะ มานี้นะครับ สามารถทำเป็น ช่องได้นะครับ แบ่งอีกนะครับ มือ offset นะครับ เราจะทำการแบ่ง พื้นที่ใช้สอยนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นตู้แล้วกันนะครับ อยู่ที่ ก็อย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับว่า เครื่องมือเราก็อาจจะใช้เครื่องมือที่ แทบจะไม่แตกต่างไปจากเดิมนะครับเทคนิคก็ คล้ายๆของเดิมนะครับ ขึ้นอยู่ที่การดีไซน์นะครับ เจาะทะลุครับเป็นเกะนะครับ ก็ ถือว่าเสร็จในระดับหนึ่งนะครับ โต๊ะทำงานของเรานะครับ นี่นะครับ เป็นดีไซน์ของเราเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ใส่สีหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องมีการ select กันหน่อยนะครับ ครับ ลบความคมของ แผ่น โต๊ะของเราเนี่ยนะครับ Soften Smooth นะครับ เปลี่ยนสีหน่อยนะครับ จะใช้เป็น วูดแล้วกันนะครับ ครับ ขาเป็นบูดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรา เมคกรุ๊ปไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวขาผมก็จะใช้เป็น วูดเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ โต๊ะทำงานของเรานะครับ ขึ้นมา1โต๊ะนะครับ เราจะใส่สี เพื่อให้ มีความสวยงามก็ได้นะครับ สีตามความต้องการนะครับ ใส่วูดตั้งเปลี่ยนเป็น วูดทั้งโต๊ะเลยครับของผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ โต๊ะ ทำงานของเรานะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะ หาของมาวางหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ดูเป็นการโล่งไปนะครับ สำหรับ SketchUp นะครับ ในตัว SketchUp ของ Google SketchUp นะครับ เขาจัดทำเหมือนเป็น support ของ Google อยู่ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้เราสะดวก ต่อการที่เราอาจจะ ดาวน์โหลดโมเดล มาใช้งานได้นะครับ ลองไปที่ Windows นะครับ Component นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ Component นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีช่อง อยู่ช่องหนึ่งนะครับ เป็น เห็นว่า Google นะครับ เราสามารถ search ข้อมูลจากตัวนี้เพื่อโหลด ดาวน์โหลด โมเดลของ Google ที่เขามาแชร์กันไว้นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เป็น Picture Frame นะครับ Picture Frame นะครับ Enter นะครับ จะขึ้นเป็น นี่เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่านะครับว่าจะเห็น พอเรา search ไปนะครับ ก็จะมี โมเดลต่างๆที่มีการนำมาแชร์กันไว้ของผู้ที่ ทำขึ้นนะครับ ผมจะลองเลือกสัก ตัวหนึ่งนะครับ เป็น อันนี้แล้วกันนะครับ ก็จะดาวน์โหลดมานะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เป็นกรอบรูปนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นภาพอะไรนะครับ แต่เมื่อเราดาวน์โหลดมานะครับ ก็วางซะหน่อยครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วผมจะลองทำการดาวน์โหลดเป็น คอมพิวเตอร์นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ครับ ก็จะมี โมเดลคอมพิวเตอร์หลากหลายรูปแบบให้เราดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ สำหรับ เมื่อดาวน์โหลดมานะครับ เราก็ได้ โมเดลมานะครับ ลองทำการ หมุนกันหน่อยนะครับ มานี้นะครับ เดี๋ยว ใช้สเกลย่อเลยนะครับ ปรับขยับขยายกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนองศากันนะครับ กรอบรูปของเราอาจจะใหญ่ไปนะครับ ลดขนาดสักนิดนึงนะครับ สำหรับโต๊ะของเราก็เสร็จไปแล้วนะครับแต่นี้ผมจะลอง จัดวางสัดส่วน ให้ดูนะครับว่า ผสมกับเครื่องมือที่เรา โมเดลที่เราสร้างขึ้นนะครับกับบางส่วนที่ เราโหลดมาใช้ได้นะครับเอาเป็นเคสสักตัวนะครับ มาใหญ่นะครับ ก็ ย่อกันนะครับ ใหญ่มากนะครับ หรือด้วยความที่เรา สร้าง โต๊ะทำงานเราเล็กนะครับ ขยับกันเป็นการใหญ่นะครับ ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โหลดของตกแต่งโต๊ะทำงานของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ โต๊ะทำงานของผมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ โต๊ะทำงานวันนี้นะครับ ผมก็ ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ